เดี๋ยวพวกเราก็ออกจากสมาธิกันมา อย่างพระสูตรเมื่อเช้าเนี่ย พระศาสดาก็ใช้คำว่าสังสังสาโร สังสาโรหรือสังสาระ ก็คือการ การที่สัตว์เนี่ย ท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตายกันไปใน ระบบของสังคตะ นะ ก็อย่างที่เคยให้ทราบแล้วว่าเป็นการ เป็นการวนเวียนการเกิดดับของจิตมโนวิญญาณ นะที่ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดเวลา จะมีคำหนึ่งที่พระองค์ใช้คำว่า อะนะมะตักโคยัง อะนะมะตักเนี่ย อะนะมะตักโคยังแปลว่า มีที่สุดอันบุคคลตามรู้ไม่ได้ ดังนั้นสังสาระเนี่ย ถึงเราจะไปตามรู้ ขนาดไหนก็ตามรู้ไม่ได้ นะ และพระองค์บอกว่า อนะมัตตโกยังเนี่ย สังสาโร ปุพพานะปุพพะปุพพาปุพเพก็คือ เบื้องต้นหรือแต่ก่อนก่อนนั้น นะ คือเบื้องต้น นะ แล้วก็โกฏหรือโกติเนี่ย ที่สุดหรือปลายทางเนี่ยณปัญญายติไม่ปรากฏ พระญาณของพระศาสดาก็ ไม่มีประมาณ นะปรารถนาเท่าใดก็ รู้ได้เท่านั้นแต่ สังสาระก็ยัง หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ นะ อวิชชานีวรนานัง เพราะอวิชชาเนี่ยเป็น เครื่องกั้นหรือเครื่องคุมเครื่องห่อนะเครื่องปิดกั้น อวิชชานิวรณานังสัตตานัง ผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานัง มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ก็เลยต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเนี่ย หาที่สุดไม่ได้ ดังนั้นสัตว์ที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย ก็จะเกิดแก่เจ็บตายอย่างเนี้ย ไปเรื่อยๆ อันนี้คือเราต้องเห็นโทษ เห็นโทษของการเกิดมา ถ้ามีเกิดจะมีแก่มีเจ็บมีตาย ระหว่างทางของการเกิดเนี่ยมันเป็นโลกธรรมทั้งหมด ก็มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ สิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้การเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องประสบ พบเจอกับสิ่งเหล่านี้ นะ ยิ่งเราอยู่ในกามภพเนี่ยซึ่งเป็นธาตุอันซาม นะในกามภพ กามภพหรือกามธาตุหรือธาตุอันซาม ก็เป็นเป็นภพที่ มีอิจฉาและมัจฉริยะ คือมีอิจฉาและมีความตระหนี่ นะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท ซึ่งอิจฉาและมัจฉริยะเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก เราเรารักอะไรเราไม่รักอะไร มันจะเกิดการ อิจฉา นะ แล้วก็ตระหนี่ขึ้น ทีนี้เรามาดูความอิจฉาหมายถึงอะไร ภาษาไทยก็จะไปใช้ความริษยาอันชั่วช้า ดังนั้นคำว่า อิสาเนี่ยจริงๆจะเป็นลักษณะอย่างนี้ว่าพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายข้าบดีหรือบุตรแห่งข้าบดีในโลกนี้ ย่อมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ข้าวเปลือกเงินหรือทอง ทาสหรือคนเข้าไปอาศัยของข้าบดีหรือบุตรแห่งข้าบดีผู้ใดผู้หนึ่ง ย่อมคิดอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ข้าบดีหรือ บุตรแห่งข้าบดีนี้ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ข้าวเปลือกเงินหรือทอง อันหนึ่งสมณะพราหมณ์ ผู้ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และเภสัชบริขาร อันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งย่อมคิดอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ท่านผู้มีอายุนี้ไม่พึงได้จีวรบิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าความริษยาอันชั่วช้า ภิกขุทั้งหลายความริษยาอันชั่วช้าอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้พึงเห็นชัดด้วยปัญญาแล้วจึงละได้ อันนี้เรียกว่าอิสสา บุตรข้าบดี สมบูรณ์ด้วยทรัพย์ข้าวเปลือก ทาสหรือคนที่เข้าไปอาศัย บุตรข้าบดีคนนั้นเนี่ย คิดว่า ข้าบดีคนนี้หรือบุตรข้าบดีคนนี้ อย่าสมบูรณ์ด้วยทรัพย์และข้าวเปลือกเลย นะอันนี้อิสา นะ หรือสมณพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่ง ก็ ไปอาศัย นะ สมณพราหมณ์ผู้มีจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ มาก แล้วก็ไปคิดลักษณะเดียวกันว่าขอสมณพราหมณ์ผู้นี้อย่าได้มี จีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชเลย อันนี้เรียกอิสสา ออ่างสระอิสอเสือสอเสือสระอาอิสสา แล้วก็จะมีคำใช้คำว่าอิจฉา นะ ในลักษณะของอิจฉาเนี่ย ภาษาไทยเรามักจะใช้ ในลักษณะของอิจฉา นะ แต่ถ้าอิจฉา ในความหมายของพระศาสดาคือ พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย อิจฉาเป็นไฉน คือในนี้เขาในบาลีใช้คำว่าอิจฉา นะ แต่ภาษาไทยก็จะไปแปลยาวหน่อยว่าความปรารถนาอันชั่วช้า นะแต่บาลีใช้คำว่าอิจฉา ถ้าริษยาเนี่ยบาลีใช้คำว่าอิจสา ตอนนี้อิจฉาเป็นยังไงพระองค์บอกว่า บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีศรัทธาย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้ว่าเราเป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้ทุศีลย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้ว่าเราเป็นผู้มีศีล เป็นผู้ได้สดับน้อยย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้ว่าเราเป็นผู้ได้สดับมาก เราเป็นผู้มีความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้ว่าเราเป็นผู้ชอบสงัด เราเป็นผู้เกียจคร้านย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้ว่าเราเป็นผู้ปรารภความเพียร อยากให้ คนอื่นเนี่ย เห็นตนเองไปในอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่ตรงกับความจริงเนี่ย ตนเองขี้เกียจเนี่ยอยากให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราขยัน ตนเองไม่มีสุตตะก็อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ยมีสุตตะมาก อย่างเนี้ย ลักษณะเงี้ยพระองค์เรียกว่าอิจฉา เหมือนว่าเหมือนภาษาไทยไม่เหมือน นะเอาไปใช้คนละอย่างเห็นนะอ่า แต่ลักษณะอย่างพระพระสูตรแรกวรรคแรกที่อ่านให้ฟังเนี่ยบุตรแห่งข้าบดีที่ไปอยู่กับข้าบดีที่ร่ำรวยเนี่ย อันนั้นน่ะควรจะเป็นอิจฉาในภาษาไทยใช่ไหม แต่บาลีใช้ว่าอิจสาอืมอิจสา จริงๆเราก็ควรใช้อย่าง รากศัพท์เดิมเนาะ ก็ดีเหมือนกัน เพราะผู้เจ้าก็กำหนดศัพท์และกำหนดความหมายของศัพท์ไว้ให้ เนี่ย และศัพท์เนี่ยมันจะเป็นอากาลิโกไปตลอดไง อืมมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ ในลักษณะของความโกรธเนี่ย มันจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น จาก จากระดับของความโกรธนะว่า โทสะก่อน พอจากโทสะ นะก็จะเป็นโกธะ นะโกรธโกธะโกรธ นะ โทสะนี่ก็ไม่ชอบใจ พอโกธะก็โกรธ รุนแรงขึ้นมาอีกถ้าเราปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ไปเรื่อยๆก็จะขึ้นมาเป็น อุปนาหะ อุปนาหะก็คือผูกโกรธ ไม่ชอบใจ โกรธแล้วก็ผูกโกรธ ขยับขึ้นมาอีกเป็นมักขะ แปลว่า ความหักล้างความกล้าแข็ง ความลบหลู่คุณท่าน ก็เริ่มไม่สนใจละ ใครจะมีบุญคุณอะไรกับเรา เราก็ จะ ลบหลู่คุณท่านละ ไม่กตัญญูไม่กตเวทีไม่เห็นคุณและไม่ตอบแทนคุณละ แล้วก็ทำลาย นะซ้ำเข้าไปอีก อันนี้ก็เรียกว่ามักขะ ขยับขึ้นมาอีกจะเรียกว่าปาลาสะ แปลว่าความปองร้าย นะอ่า ก็จะขยับขึ้นมาเป็นความปองร้ายแล้ว นะ นี่ก็จะ เป็นระดับของความเข้มข้นของความโกรธ พอความปองร้ายเนี่ยก็จะมีคำว่าปุละคือการฆ่าการประหาร นะ นี่ก็คือ ผิดศีลละ นะก็หนึ่งละมีการฆ่ากันละ นะ แล้วก็มาทบทวนพระองค์ก็บอกว่ากิเลสบางอย่างเนี่ย แก้ด้วยกายกับวาจาไม่ได้ต้องแก้ด้วยด้วยปัญญา นะต้องใช้ปัญญาปัญญานี้ก็คือการ การเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปนะ วันนี้ฝากพระสูตรไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยว จะได้เตรียม จัดสถานที่ในค่ำวันเสาร์นะ ก็ เดี๋ยวเผื่อฝนจะตกด้วยใครจะหลบฝนก็นะจะได้สะดวกหน่อย นะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ